ครั้งที่แล้วนิทานของต้าอิมรอนก็คนแสดงปะ
ใช่อิมรอน
เออเขาคุ้นคุณว่าอิมรอนเป็นค็นแสดง
แล้วก ใครวะ
เป็นเป็นลูกเหมือนเดิมได้ปะ
เออ
ใช่ไหม
อิมรอนเป็นลูก
ตัวพอ
ทำเป็นพ่อเหรอ
ไม่อิมรอนเป็นลูกแล้วก็พี่วาว
อ่าสวัสดีครับทุกคน
เอ๊ะ
สวัสดี
พี่สอง
เป็นยังไงกันบ้างกินข้าวกันหรือยัง
กิน
ยัง
อ่า
ยังค่ะ
ยัง
วันนี้เราจะมาหาของกินที่อร่อยที่สุดนะให้บอกกับครูคนละหนึ่งอย่างอ่า เริ่มที่ใครก่อนดี
ก๋วยเตี๋ยว
หนู
โน
โอเค
ค่ะ
ค่ะ
อ่าสาวแอร์ครับ
แซลมอนซาชิมิ
แซลมอนซาซิมิว้าวสีพรีเมียม
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวต่อไปเลยค่ะ
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
ข้าวมันไก่ค่ะ
ส้มต
หิวเลยอ่ะ
ไข่ดาวเยิ้มๆก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ำคนสุดท้ายค่ะ อ่าก๋วยเตี๋ยวดูเหมือนว่าทุกคนจะชอบกินก๋วยเตี๋ยวกันนะอ่า
ทีมก๋วยเตี๋ยว ทีมก๋วยเตี๋ยว
นี่หลังจากที่เราได้แบบ รู้ว่าอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกแล้ว
คิดว่ามันไม่น่าจะ
เราคิดว่า อาหารอะไรอีกที่แบบว่า หาทานยากที่สุด อ่า ติ๊กต๊อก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 
เนื้อจระเข้
เนื้อจระเข้ มีอะไรอีกไหมแปลก
อาหารที่หนูทำเนี่ยค่ะ
ๆอาหารที่ถูกทำแปลกๆอ่า วันนี้ เรามาดูกันว่าอาหารที่แปลกๆของเจ้าเต่าแซมมี่เนี่ยมันจะส่งผลยังไงกับชีวิตเขาอ่าเรามาติดตามกันกับนิทานเต่าแซมมี่แล้วก็เจ้านกบิลลี่กันอ่าก่อนอื่นขอเชิญนักแสดงกิติมาศักดิ์อ่ะโหวตกันหน่อยว่าจะเลือกใคร สองท่านคะสองท่าน
มีใครไหมทุกคนเห็นด้วย ไป ไปไปกับพี่
อ่าสาวแอร์แล้วก็สาวบีนะฮะเชิญเลยนะครับ
จริง
อ่าเรามา cast นักแสดงกันก่อนว่า คนไหนจะเหมาะกับบุคลิกไหนอ่ะเจ้าเต่าแซมมี่ทำยังไงเต่าแซมมี่
พี่เต่าคือหนูเลยว่า
เต่าแซม
ตัว
อ่ะเต่าแซมมี่เต่าแซมมี่เต่ามีกี่ขาคะทุกคน
เป็นเต่าไหม
สี่
สี่ค่ะ
อ่าสี่ขาเต่าเดินยังไงเดินเร็วไหม
เดินช้า
อ่าเดินช้าอ่ะเต่าทะเลป่ะเต่าทะเล
เต่าเลยต้องเป็นคีบปะ
อ่า
ที่มีที่แต่
อย่างนี้ไหม
มีเต่า
ทะเล
อย่างนี้นะ
สองตัว
เออ
เออ
แล้วก็
บิน
แล้วเต่าทะเลแล้วก็เจ้านก นางนวลบิลลี่
โฉบเลยจ้ากินเต่าดีกว่า
เต่าก็ได้
ทั้งสองเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันนะเจ้านกเจ้านกแซมมี่เจ้าเต่าแซมมี่แล้วก็เจ้านกบิลลี่เป็นเพื่อนรักกัน แล้วเขาก็
เป็นเพื่อนกันเนาะ
อยู่กันคนละที่เจ้านกอยู่อาศัยอยู่ที่ไหนลูก
บนฟ้
บน
บนฟ้
า
ฟ้า
า
แล้วเจ้าเต่าอาศัยอยู่ไหน
ในน้
ในนำ
ในน้้ำทีนี้ เจ้าวันหนึ่งเจ้านกบิลลี่ก็บินกลับมาหาเจ้าเต่าแซมมี่
ำ
แล้วก็บอกสวัสดีเจ้าเต่าแซมมี่ สวัสดีเจ้าบิลลี่เจ้าไปไหนมา
ไปในบ้าน
โอ้ นั่นอะไรน่ะที่อยู่ปากเจ้า อ๋อ นี่คือของที่ข้าเอามาจากเกาะละสิ
น่ากลัว น่ากลัว เข้าไปไหม
ของที่ข้าเอามาจากเกาะละสิ
ใช่
เออ งั้นเรามาเล่นโยนรับของกันดีไหม เจ้าเต่าแซมมี่พูด ได้สิ ได้สิ เจ้ารออยู่ข้างล่างนั่นแหละ ดูสิว่าข้าจะโดน เจ้าจะ
อยู่ข้างล่าง
ข้าจะโยนแปะกระดองเจ้าได้ไหม โยนมาเลยโยนมาเลย
โยนแปะกระดอง
โยนมาเลย เจ้าบิลลี่ก็โยนของลงมา ปิ้วแปะ
แปะ
รอบนี้ไม่โดน
อ้าวอุ้ยขอโทษไม่เป็นไร
แล้วเจ้าเต่า เจ้าเต่าแซมมี่หลบได้ รอบที่สอง เจ้านกบิลลี่ก็คาบของมาแล้วก็โยนลงมาใหม่
โดนไหมโดนไหม
รอบนี้รอบสุดท้ายก็โดนไปที่กระดองเจ้าแซมมี่
แปะ กระดอง
แล้วเจ้าแซมมี่ก็รู้สึกเจ็บ โอ้
โอ๊ย
เจ็บจังเลย เจ้าโยนอะไรลงมานี่ อ๋อ นี่ไม่รู้เหมือนกัน ข้าเก็บมาจากเกาะ
ไม่รู้
อ่ะ
เอ้า
แล้วหลังจากนั้น เจ้าเต่าแซมมี่ก็บอกว่า ข้าไม่เล่นแล้ว ข้าไม่เล่นกับเจ้าแล้ว แล้ว เจ้าเต่าแซมมี่ก็ดำดิ่งลงไปที่ทะเล
เดาไม่เลย
อ่ะ แล้วนกแซมมี่ก็บิน
เอ้า
เอ้ย แล้ว แล้วนกบิลลี่ก็บินไป อ่ะ วันต่อมาทั้งสองก็บินมาเจอกันอีก
เอ้าบินมาไม่
อ่ะ รอบนี้ทั้งสองก็เล่นสนุกกันเหมือนเดิม จากสิ่งที่เจ้าบิลลี่คาบมา
จะข้ามอะไรมัน ก่อนกินกันเลยจ้ะ
มาเปลี่ยนเลยนะ แล้วก็ทั้งสองก็ตกลงกันใหม่ว่า เรามาเล่นโยนของเหมือนวันนั้นดีไหม เจ้าแซมมี่
เอาอีก
แซมมี่ก็บอกว่า โอเคได้ได้ข้าหายเจ็บแล้ว ทั้งสองก็เล่นโยนของเหมือนเหมือนเดิม ทุกวันแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆอยู่มาวันหนึ่ง
หายเจ็บแล้ว มันเอาหัว
ขณะที่เจ้าเต่าแซมมี่นั้นกำลังหาอาหารอยู่ เขานั้นชอบกินแมงกะพรุนมากๆ
แมงกะพรุนอยู่ไหนเนาะ
แล้วเขาก็ แล้วเขาก็เห็นเจ้าแมงกะพรุนที่ห้อยไปมา
แมงกะพรุน
ห้อยไปมา
ห้อยไปมา
แล้วเขาก็งับแมงกะพรุน อืม อร่อยจังเลย อร่อยจังเลย แต่ทันใดนั้น มีแมงกะพรุนแสนประหลาด ก็ลอยเข้ามาเยอะมาก แล้วเต่าแซมมี่เห็นแก่กิน ก็เลยงับ
นี่ก็เลยกลายเป็นแมงกะพรุน
งับเอาแมงกะพรุน แต่ทันใดนั้น โอ้ยหายใจไม่ออก แล้วแมงกะพรุนที่เหลือก็พันเข้าที่คอเจ้าแซมมี่ แล้วแซมมี่ก็สลบไป ถูกคลื่นซัด ซัด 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 สลบไป
ไม่เห็น
วันต่อมา เจ้าบิลลี่ก็บินมานั่งลงเลย เจ้าบิลลี่ เจ้าบิลลี่ก็บินมาหาเจ้าแซมมี่เพื่อที่จะมาเล่นเหมือนเดิม เจ้าแซมมี่ เจ้าแซมมี่ เจ้าอยู่ไหนนะ แซมมี่ เมื่อเขาหาแซมมี่ไม่เจอ เขาก็บินโฉบลงไปในน้ำ เจ้าเห็นแซมมี่เพื่อนข้าไหม
ฉันจะพี่ไหมฉันไม่เห็นพี่ไหม
เห็นแซมมี่ไหมเขาหายใจไม่ออกแล้วก็ขึ้นมาข้างบน
อ๋อไม่ได้
แล้วก็ มองไปที่ชายหาดเอ๊ะนั่นเจ้าแซมมี่ เขาก็บินตรงเข้าไปแล้วก็เขย่าตัวแซมมี่แซมมี่แซมมี่เจ้าเป็นอะไรแซมมี่แซมมี่เขาสังเกตเห็นอะไรอยู่ในปากแซมมี่เฮ้ยนั่นอะไรเขาจึงใช้จะงอยปาก
จับเลย
คาบเอา
จะไม่หลับจุ๊บ
เขาจึงใช้จะงอยปากคาบเอาเศษขยะออกมาจากปากเจ้าแซมมี่ แต่ แซมมี่ก็ไม่ตื่นขึ้นมาเขาก็เขย่าตัวแซมมี่อีกแซมมี่แซมมี่แซมมี่ตื่นได้แล้วแซมมี่ก็ไม่ตื่นเขาจึงไปหา บินกลับไปที่เกาะเพื่อไปหาเทพเจ้าโพไซดอนแห่งท้องทะเล เทพโพไซดอน ไปดูเจ้าแซมมี่เพื่อนรักของข้าทีเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ ไหนข้าพาไปดูเขาเป็นอะไรกัน แล้วเขาก็ไปดูเจ้าแซมมี่ ช่วยเพื่อนรักของข้าด้วยนะ ได้สิ แต่เจ้าต้องแลกด้วยพลังที่เจ้ามีอยู่คือการเปลี่ยนสีขนของเจ้า
ยังไม่ได้อนุญาตเลย
แล้วเจ้าโพไซดอนก็ แล้วเจ้าโพไซดอนก็ช่วยเหลือเจ้าแซมมี่โดยการให้กินของพิเศษ
จะไปยิ้มมาตัว ยิ้มยิ้ม
แล้วเจ้าแซมมี่ก็สำลักเอาเศษขยะออกมา เฮ้ย เจ้าบิลลี่ก็เลยพูดว่าเฮ้ยนี่มันของที่เราเล่นกันวันนั้นนี่ โอ้ยมันมาอยู่ในท้องเจ้าได้ยังไง
กินเข้าไปทำไมของเล่น
ข้าไปคงเป็นเพราะข้ากินมันเข้าไปนั่นแหละเจ้าแซมมี่บอก ข้าคงหิวมากข้าเลยไม่ได้ดูข้านึกว่าเป็นแมงกะพรุน ข้าขอซามิบิลลี่ก็พูดว่าข้าขอโทษด้วยนะข้าไม่น่าคาบมันมาจากเกาะเลย ไม่เป็นไรหรอกบิลลี่ ข้าเองก็ตะกะอยากกินเหมือนกัน งั้นเรากลับบ้านเรากันเถิดนะทั้งสองก็ บิน
เอาเต่าไปกินดีกว่า
เจ้าเต่าบินเจ้าเจ้าเจ้าแซมเจ้าบิลลี่ก็อุ้มเจ้าแซมมี่ขึ้นท้องฟ้าเพื่อที่พาไปชมวิว
อุ้มไป ฉันอุ้มไม่ไหวอุ้มเร็ว
อุ้มเลยจ้ะ
อุ้มไม่ได้
และนิทานเรื่องนี้ก็จบลง อ่าเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้กับนิทานเจ้าแซมมี่และบิลลี่
สนุกมากค่ะ
อ่าสนุกมากใช่ไหมเมื่อกี้ใครช่วยใครนะลูก
อ่า บิลลี่บิลลี่
อ่ะบิลลี่ไปช่วยเจ้าแซมมี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วเขาเสียอะไรไปบ้างอ่ะเจ้าเจ้าบิลลี่
สี่คนของเขา
สีขนใช่ไหมแล้ว แล้วการช่วยเหลือครั้งไหนอ่ะลูกที่ เราประทับใจมากๆอืมแบบเจ้าบิลลี่หรือแซมมี่ก็ได้หรือเราเคยได้รับการช่วยเหลือครั้งไหนไหมที่ ประทับใจแบบสุดๆอ่ะ ขอตัวแทนออกมาเล่าให้เพื่อนฟังหน่อยลูก เออ ใช่เหรอ ตบมือไปก่อน อ่ะขอเสียงตบมือให้เพื่อนหน่อย
ความประทับใจ
อ่า
ที่แบบว่า อ่าประทับใจ จากเกิดจากความช่วยเหลือนะคะ ก็คือ ช่วงเทอมที่แล้วค่ะอ่า ช่วงเทอมที่โรงเรียนเทอมนี้ค่ะ ก็คือเทอมนี้หนูเรียน วิชาพฤติกรรมใช่ไหมคะ แล้วก็ทำงานไปด้วย ความประทับใจในครั้งนี้ก็คือเพื่อนๆในกลุ่มค่ะอ่าเขา ช่วยกันแบบ ช่วยกันมากๆในการที่จะแบบว่าหาเวลาอัดคลิปหาเวลา รวมตัวที่จะ มาทำถึงแม้ว่าแต่ละคนจะมีเวลาว่างที่ต่างกัน แต่เพื่อนๆคือแบบว่าช่วยกันแบบบิวแบบสุดๆ ปรับแผนให้แล้วก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับกิจกรรมทุกอย่างเลยก็คือแบบว่าเป็นเป็นความช่วยเหลือแบบจนทำให้มีแผนส่งอาจารย์ใน จนทำให้ผ่านในครั้งนี้ค่ะ
อืม อันนี้เราเราอยู่กลุ่มที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
กลุ่มกลุ่มที่สามค่ะ
กลุ่มที่สามแล้ว <laughs> คิดออกครับเออแล้ว เราได้ช่วยเหลือตั้งแต่อะไรบ้างแผนแล้วก็
เพื่อนเพื่อนได้ช่วยแผนแล้วก็กิจกรรมปรับกิจกรรมเอ่อตั้งแต่ขั้นแรกเลยค่ะว่าควรจะเอายังไงดีแล้วก็กิจกรรมแบบไหนที่หลากหลายที่แบบว่าให้เพื่อนๆร่วมสนุกไปด้วยบางทีเราคิด
อืม
คิดว่าความคิดของเราก็คือแบบได้แล้วแต่ว่าพอฟังความคิดเห็นของเพื่อนเพื่อนช่วยกันคิดก็คือแบบว่าทำให้แผนของเราดีขึ้นไปอีก
อืม
มีส่งอาจารย์ในทุกวันนี้ค่ะ
แล้ว เราคิดว่าตรงไหนมันยากที่สุดของการแบบ ที่เราทำงานกับเพื่อนแล้วก็ ทำงานด้วยแล้วก็เรียนไปด้วย
ความยากก็คือเราไม่สามารถหาเวลาว่างได้ค่ะเพราะว่าทำงานประจำแล้วก็ว่างแค่วันจันทร์แต่ เพื่อนๆก็คือแบบว่าว่างทุกวันเวลาเพื่อนๆทำงานกลุ่ม เราจะไม่ค่อยมีเวลาว่างไปช่วยเพื่อนแต่ว่าพอ เอ่อถึงคิวเราเพื่อนๆ ก็จะมาช่วยเราทั้งๆที่เราแบบอืมบางทีเราไม่ได้มีเวลาว่างไปช่วยเพื่อนอะค่ะก็คือแบบประทับใจมาก เป็นความยากก็คือเราไม่สามารถหาเวลาแล้วก็ไม่สามารถที่จะแบบว่า หาเวลาว่างไปอยู่กับเพื่อนๆในตรงนั้นได้ค่ะ
แล้วเคล็ดลับอะไรที่แบบ เราใช้ จนมันผ่านแบบช่วงเวลาที่แบบยุ่งยากมากๆจนเราแบบมาถึงจุดนี้ได้ เรามีเคล็ดลับอะไรไหมที่บริหารเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ อืมแบ่งเวลาจากหลังจากทำงานก็คือเปลี่ยนแผนแล้วก็อ่าเขียนแผนแล้วก็ปรับแผน เวลากลางกลางคืนก็คือแบบตั้งเวลาไว้ว่ากี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงภายในระยะเวลาตรงเท่าไหนเท่าไหนก็คือแบบว่าต้องเสร็จแผนแล้วก็ให้เพื่อนเช็คแล้วก็ถ้ามีอะไรปรับก็ปรับอีกจนกว่าจะเสร็จค่ะ
อืมเนี่ย
ผ่านมาได้
ไม่ใช่ทุกคนที่แบบว่าทำงานแล้วจะมายืนอยู่จุดนี้ได้นะ แล้วก็ บางคนทำงานก็จะทำงานอย่างเดียว แต่ว่าเราคือแบบหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของร้อยร้อยล้านคนที่ทำงานแล้วก็ เรียนไปด้วย แล้วก็ประสบความสำเร็จจนถึงจุดนี้ได้นะ ขอเสียงตบมือให้เพื่อนหน่อยครับ อ่ะเมื่อกี้เราได้เรียนรู้เรื่องของการ ช่วยเหลือเพื่อนแล้วก็อะไรอีกนะครับ
การช่วยเหลือ
การช่วยเหลือแล้วก็ แบ่งความพยายามอ่า
ความพยายามการแบ่งเวลา
การแบ่งเวลา ทีนี้เรามาดูกันว่า นิทานแล้วก็การช่วยเหลือกันมันจะสำคัญยังไงอ่ะเด็กๆว่าภาพนี้คือภาพอะไรลูก
เต่าทะเลค่ะ
เต่าทะเล แล้วอันนี้คือเต่าทะเลทำอะไรอยู่ครับ
กินถุง ถุงพลาสติก
กินถุงพลาสติก
กินพลาสติก อันนี้คือ
นก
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 นกก็มี
ถุงพลาสติก
ถุงพลาสติก
ถุงพลาสติก เด็กๆคิดว่า ถุงพลาสติกนี้มันมาจากใครอะลูก
มาจากมนุษย์
มาจากมนุษย์
คนทิ้ง
แล้วทำไมเราถึงใช้ถุงพลาสติกอะลูก เอาไว้ใส่ของใช่ไหม เอาไว้ทำอะไรได้อีก
ใส่ของ
ประดิษฐ์ใช่ไหม
ประดิษฐ์
อ่ะ เราไหนใครเคยเห็น ปัญหาหรือผลกระทบอะไรอีกลูก ขอให้แต่ละกลุ่มนะครับ อ่ะแบ่งกลุ่ม สอง สองฝั่งเนาะ อ่ะเขียนปัญหาจาก ขยะให้มากที่สุดนะลูก
ปัญหา ปัญหา
อ่ะได้แล้ว อ่ะขอเชิญกลุ่มแรกค่ะ ขอเชิญกลุ่มแรก ไหนดูซิว่ามีปัญหาขยะอะไรบ้าง
ก็คือทำให้ขยะล้นแล้วก็การทิ้งขยะคือทำให้เกิดภาวะโลกร้อน
อืม
มีขยะที่เกิด เป็นทำให้ดูสกปรก แล้วก็ทำให้สัตว์ที่อยู่ในทะเลเกิดความเสียหายเกิดการเกิดผลกระทบ เพราะว่าขยะมันไม่สามารถที่จะย่อยสลายเองได้ถึงถุงพลาสติกทำให้ติดคอทำให้สัตว์ทุกวันนี้สัตว์ทะเลมีถุงพลาสติกอยู่ในท้อง ตามข่าวตามอะไรแบบนี้ก็คือเยอะมากเลยค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ อ่า เมื่อกี้เราได้พูดถึงข่าวไปแล้วครูมีข่าวมานำเสนอ
ขยะ
นักเรียนเห็นเต่าไหมลูก อ่ะใครไหนใครเคยไปวัดบ้าง ใครเคยไปทำบุญที่วัดบ้างอ่ะ นักเรียนเคยเห็นเต่าที่เขาแบบอยู่ในบ่อแล้วมีคนโยนเหรียญไหมลูก
เคยเห็นค่ะ
อ่ะ มีข่าวอันนึงเขาเล่าว่า เต่าทะเต่าเนี่ยกินเหรียญบาทเข้าไป พอกินไปเยอะๆเด็กๆคิดว่าเป็นยังไงบ้างลูก
มันไม่ย่อยมันก็ปวดท้อง
มันไม่ย่อย แล้วเต่าสุขภาพดีแข็งแรงไหม
ไม่
ไม่ แล้วเต่าเป็นยังไงต่อลูก
ปวดท้องแล้วก็ตาย
ปวดท้องอืม
ตาย
วันนี้ครูจึงขอให้แต่ละกลุ่มคิดนวัตกรรมอะไรก็ได้ที่เราจะทำบุญกันแบบให้เต่ามีความสุขที่สุด โยนเหรียญยังไงให้เหรียญมันไม่ไปถึงเต่า หรือทำบุญยังไงให้
โยนออนไลน์
มันแบบเต่ามีความสุขด้วยแล้วเราก็ได้บุญด้วยอ่ะ
รูดบัตร
โยนออนไลน์
รูดบัตร
ขอเชิญออกแบบได้เลยนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะเสร็จแล้วอ่ะขอเชิญสาวแอ้กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่งอันนี้ก็กลุ่มที่หนึ่งอ่ะกลุ่มสาวแอจะทำบุญยังไงจะโยนเหรียญกันยังไง
ถ้าอยากโยนเหรียญจริงๆก็คือทำเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลติดหน้าบ่อเต่าเลยค่ะแล้วก็ให้ออกแบบเหรียญหรืออะไรเองเขียนคำขอพรแล้วก็โยนผ่านหน้าจอไปเลยมันจะได้ไม่ต้องลงไปจริงๆอะไรอย่างนี้
อ่า เหมือนลอยกระทงเหรอลูก
ใช่เหมือนออนไลน์แต่ว่าอันเนี้ยก็คือแบบติดหน้าบ่อให้เลยใครที่ไม่มีโทรศัพท์หรือคนแก่ๆมาใช้ก็จะได้ใช้ได้เลยสะดวกอะไร
อืมแล้วถ้าเราเปลี่ยนนวัตกรรมนี้ปุ๊บเจ้าเต่าจะเป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่มีเหรียญลงไปถึงเต่าไม่บาดเจ็บแล้วก็ไม่ต้องเต่าก็ไม่กินเหรียญ
อ่าโอเคครับอ่ะขออีกกลุ่มหนึ่งขออีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่สองนะ
ก็คืออ่าการโยนเหรียญแต่ว่าตอนนี้ก็คือในยุคปัจจุบันทุกคนจะมีสมาร์ทโฟนเป็นของตัวเองเราก็แปะ คิว อาร์ code เลยค่ะแปะ คิว อาร์ code แล้วก็สแกนทำบุญด้วยการสแกนไปเลย
เป็น คิว อาร์ code payment เอ
ใช่ค่ะ แล้วก็สแกนแล้วก็จะเป็นการทำบุญจะไม่การจะไม่มีการโยนเหรียญพอไม่มีการโยนเหรียญอ่าเต่าก็จะไม่ต้องกินเหรียญ
อ เต่าก็จะไม่กินเหรียญโอเค่
ใช
อ่าขอบคุณครับอ่ะหลังจากที่เราได้สร้างนวัตกรรมแบบทำบุญที่แบบเลิศๆเจ๋งๆไปให้เจ้าเต่ามีความสุขแล้ว ขอให้เด็กๆสรุปหน่อยว่าวันนี้เราเรียนรู้อะไรบ้างอ่ะขอเชิญตบมือหน่อยค่ะเชิญเลยมาเลยมาเลย
ก็สัตว์ในธรรมชาติแล้วก็ธรรมชาติทั้งหลายก็เขามีความสำคัญหมดแล้วก็เหมือนพวกที่อยู่หรือว่าทรัพยากรสำหรับสัตว์ก็สำคัญมนุษย์เป็นคนที่ดูแลได้ดีที่สุดแล้วก็ทำลายได้มากที่สุดถ้าเราเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตหรือว่าลดการใช้ขยะก็จะทำให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยสวยงามมากขึ้นแล้วก็อนุรักษ์สัตว์และสิ่งแวดล้อมได้มากขึ้น
อืมโอเคครับขอบคุณครับอ่ะแล้วเรามาเจอกันใหม่คาบหน้านะสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ